สำหรับวันนี้เราสอนวิธีการ ใส่เสียงด้วย FLASH นะครับน้องๆเปิดโฟลเดอร์นี้คู่กับตัว FLASH เอาไว้เลย ให้ถือว่าเราตรวจการบ้านให้ก่อนดีกว่าไหม เอาการบ้านมาส่งก่อนดีกว่า โอเคนะครับเรามาดูจากคนที่เป็นคนแรกเลยนะครับ นี่แป้งหมูหัน ไอ้ดูซิแป้งหมูหันเป็นไงบ้าง
โอ้ย
29 วินาทีนะครับ
ใช่ของแป้ง
นี่ของใคร
หวาน
ของหวานนะแสดงมีการหลอกกัน นี่ครับช็อตแรกคือควายตึ๊ดๆเนี่ยเป็นคิดถึง ลูกบอล คิดถึงลูกบอล
ไหนดีกว่า
นั่นไงเมื่อกี้ แล้วนี่อะไรครับ
หลุม
ลูกกระทะวางไว้
ไม่ได้ปากว่า
ควายแม่ง
อ๋อรถนี่คือตกลงมาแล้วนี่คือไอ้ขาวๆนี่คืออะไรตรงตามันอะ ตามันต้องโตๆดิ
ตามันหายอ่ะตามันโต
มันโตตรงไหนเนี่ย มันจะหายไปได้ยังไง แสดงว่าอะไรไม่ duplicate symbol แน่เลยอ๋อนี่คือก้นหลุมเหรอเนี่ย ทำไมเราไม่แย่งสีหน่อยเอาไว้ตรงขอบอื่นๆเนี่ยเป็นสีเข้มแล้วตรงหลุมเป็นสีอ่อน โอเคควายดิ้นทุรนทุรายแล้วไงครับพยายามจะปีนขึ้นมา ตึ๊บแค่เนี้ย
ลองกลมกลืนดูได้
อ๋อแล้วก็เจอบ่อน้ำโอ้
หวานเนี่ยจะไม่รู้จักหวานเลย หวานตัวหน่อย
เอาเหมือนการ์ตูนเนี่ยมันน่ารักดี แต่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ของใครอ่ะ
เนี่ยเหมือนกันเลย
เออ
เนี่ยเปิดหมูหันก็อันเนี้ย เนี่ย อ้าวอ้าว ของแป้งไม่มีตัวตน
ส่งมาให้
ไหนอ่ะ
โจแล้วของเต้ยอ่ะ
ก็นี่ไง นี่ไงที่ตัวเปลี่ยนนี่ไงก็อันเดียวกันเนี่ยไฟล์เดียวกัน นะเปิดใหม่สองอันเลย เนี่ยอันนี้ก็ของอันนี้ของหวานใช่ไหม อันเนี้ยคลิกอันนี้นั่นดับมันคลิกปุ๊บ ก๊อปงานเพื่อนมาส่งพี่เหรอ นี่ไงอันเดิมใช่ป่ะส่งใหม่เลย งั้นเราข้ามดูของเตยกันก่อนดีกว่า วันศุกร์นะวันศุกร์ขยับได้พร้อมเสียง เฮ้ย ร้อนจัง อุ้ยน้ำตาไหลแล้ว ร้อนมากแล้วไงต่อเอา ไอ้เมื่อกี้คืออะไรครับ
เห็นบ่อน้ำอันนี้รีบวิ่งแต่ไม่ทำวิ่ง
รีบวิ่งแล้วเบรก
เบรก
ตกงงอะไร
acting
ไม่รู้
สตรอเบอรี่เดินมา แล้วงงเรื่องตัวดำมันเมื่อกี้เป็นตัวแดงอะ ยิงไปโอ้โหปืนเพลิน
มันไม่ได้ใส่แสง
<laughs> ไม่ใส่แสงด้วยไม่ใช่มายานะ ตายแล้ว อ่ะเปิดใหม่
นี่มาแล้ว
หรือว่า เจอทางรถไฟ
ลวดหนาม
วันนี้เกี่ยวแน่
เหมือนหนูเลยอ่ะ
องศา
หมูหลิง
แก้มโหดว่ะ
อ้าว มันข้ามมาได้ไงอ่ะ
กินไงก็เมื่อกี้ไง
มันต้องมีฉากข้ามด้วยดิ
ไม่มีเว้ย
โอ้ควายดีใจหน้าหดเลย น้ำตกกินน้ำตก โอเค นี่ก็ก๊อปปี้มา 100% เลยเนี่ย โอ้โห เดิน
เบียร์
อ๋อ คุณควายนี่น่ารักเชียว มาวิ่ง ปัก วิ่งนานเหลือเกิน
มันลอยกลับว่าให้มันสโลว์
อ๋อโอเค จบแล้ว
ยังไม่หมดนั่งทำไปแล้ว
อ๋อ นี้ของอาจารย์แน่เลย
เดินน้ำเดิน
เจอต้นไม้ ตึง ทน
ยังไม่เสร็จ
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ mini project storyboard
อ้วก
คุณท้าน้องเฟิร์นครับ
แทบอ้วก ไม่เจ็บอ่ะ
เขาโทร enter มาให้ดูว่าใครก็ไม่เสร็จเห็นเปล่า
ไม่เอาไม่ได้เอาตัวละครวาง
อ้าว น้องเฟิร์นทำแบบนี้
เขามีปัญหาเมื่อคืนนะ